มาเบิ่งอ่าลำที่ผมจะ ผสมทำก้อนเห็ดครับพี่น้องเป็นลำอ่อนได้ครับพี่น้องเห็นบ่เนี่ย ลักษณะนี้ผมไปซื้อได้ในโรงสีใหญ่มาได้ครับพี่น้องเอ้ย เห็นบ่ครับพี่น้องในลักษณะนี้ลำละเอียดจังซี่ได้ครับพี่น้องเหมาะสำหรับทำก้อนเห็ดเนาะครับเนาะเดี๋ยวผมก็สิหว่านใส่น้ำหม่องนี่ครับพี่น้องเห็นบ่เนี่ย เพราะว่าผมต้องหว่านให้ครบ ใส่อ่าประมาณห้าถึงหกโลนะครับเนาะใส่หกโลครับพี่น้อง อ่าอ่าในขี้เลื่อยหนึ่งร้อยกิโลนะครับพี่น้อง อันนี้ผมกองไว้นี่คือผมอยากให้พี่น้องได้เบิ่งว่า อ่าผมหว่านลำหรือว่าผมซื้อลำมา อ่าต้องใส่ลำละเอียดเท่านั้นได้ครับพี่น้องเอ้ย การหว่านก็บ่ได้ยากครับพี่น้องหว่านในลักษณะนี้แหละครับพี่น้องนี่หว่านให้ทั่วนะครับเนาะพี่น้องเห็นบ่นี่ หว่านให้ทั่วเลย ผมไปซื้อมาจากโรงสีใหญ่เลยครับพี่น้องเพราะว่าที่โรงสีใหญ่เพิ่นจะอ่าราคาถูกกว่าอ่า ตามโรงสีน้อยๆเลยครับพี่น้องในลักษณะนี้ครับผมสิหว่านทั่วให้เบิดเลยครับพี่น้อง แบบนี้แหละครับพี่น้องเห็นบ่ครับ นี่คือผมกองมาเรียบร้อยคือผมสมครั้งเดียวนี่คือหกร้อยกิโลเลยครับพี่น้อง หกร้อยกิโลนี่ก้อนเห็ดผมจะมีอยู่อ่า หนึ่งพันห้าร้อย ก้อนนะครับเนาะ ในบริเวณแห่งนี้ชุดนี้ ผมจะเป็นเห็ดเห็ดนางฟ้าและเห็ดนางรมครับ แบ่งครึ่งกันนะครับเนาะแต่ว่าสูตรเดียวกันครับพี่น้อง สูตรเห็ดนางฟ้ากับเห็ดนางรม นางรมดำนะครับพี่น้องเอ้ย สูตรเดียวกันครับพี่น้องเอ้ย อันนี้แหละอาหารของเพิ่นนะครับมีอีกหลายอย่างครับบ่แม่นมีแต่ห้ำนะครับเนาะมื้อนี้ผมมาแนะนำเรื่องการหว่านลำเฉยๆครับพี่น้องเอ้ยต้องลำต้องหว่านให้เสร็จนะครับพี่น้องเอ้ยหว่านให้เสร็จเรียบร้อยนะครับพี่น้องเอ้ย ข้างเบื้องต้นนั่นคือผมหว่านให้ให้เบิ่งนะครับเนาะเดี๋ยวผมสิหว่านให้เบิ่งอีกต่อไปครับพี่น้อง ผมหว่านเสร็จเรียบร้อยครับพี่น้องเห็นบ่ครับ ในลักษณะนี้หว่านให้ทั่วจังซี่ครับพี่น้องเห็นบ่ ต้องหว่านให้ทั่วได้ครับพี่น้องเอ้ย การหว่าน แบบนี้แหละครับหว่านให้ทั่วเลย ที่นี่ผมก็สิใส่รถปั่นครับพี่น้อง รถสิงห์ขนองหน้าของผมเด้อครับพี่น้อง นี่ครับ รถปั่นของผม ใส่น้ำมันนะครับพี่น้องใส่เชื้อเพลิง ก็บ่ได้เปลืองครับพี่น้องเอ้ยผมทำมาก็ได้ ผมทำมาหลายปีบ่ได้เปลืองนะครับพี่น้อง ยี่สิบบาทครั้งหนึ่งหรือสิบกว่าบาทครับพี่น้องน้ำมันครับ ทำเสร็จแล้วก็ คันบ่เบิดเฮาก็เอาไว้ใส่อีก โอกาสหน้านะครับเนาะอันนี้คือการหว่านลำ หว่านลำเพื่อท่านจะทำก้อนเห็ดได้ครับพี่น้องเห็นบ่ ให้พี่น้องปองปายเบิ่ง คลิปนี้ก็ หวังว่าพี่น้องจะได้รับความรู้จากผมไปนะครับเนาะ โอกาสหน้าผมจะหว่านอาหารเสริมให้พี่น้องได้เบิ่งในขั้นตอนต่อไปเนาะครับเนาะ และขั้นตอนต่อไปก็คือการทำก้อนเห็ดเนาะครับพี่น้อง หลายคนก็คงสิเห็นหลาย หลายท่านคงสิเห็นเนาะครับพี่น้องว่าการทำก้อนเห็ดของผมเขาทำกันแบบใดเนาะครับพี่น้องเนาะ คลิปนี้ก็ซ้ำนี่แหละครับยาวเกินไปเดี๋ยวพี่น้องจะเบิ่งบ่จบเนาะครับเนาะขอบคุณครับ